แคบหมู กะหล่ำ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับ ครูดี้ Channel คือเก่าหั่นล่ะเนาะครับมื้อนี้ก็มี เมนู <laughs> ตำป่า สิมาพาพี่พาน้อง แซ่บๆนำกันนะครับ ก็มี ผักนี่ก็มี ผักเกษตรผักแก้มนี่มีผักเกษตร ก็มีผักแพรว แล้วก็กะหล่ำนิดนึงครับ ก็มีไก่ เนี่ย ปิ้งไก่ เบิ่งดูพี่น้องนะ แซ่บบ่ครับ โอ้น้ำลายแตก <laughs> เบิ่งนี่ตำปลา ยั่วๆครับยั่วๆ มาแซ่บๆนำกันครับ โอ้เกือบลืมเว้ย แค <laughs> บหมู ลงไปเลยเนี่ย เนี่ย โอ้มีการรุดไว้ มาครับมาโอ้หิวข้าว ข้าวเที่ยงเนาะครับอันนี้ก็เป็นข้าวเที่ยง อืมตำหุ่งเผ็ดๆ ปั้นข้าวยังไง ใส่มาก่อน อืม ครับ กินแบบผู้ดี ใส่ซ้อน ใส่ส้อมนะครับโอ้ยกินยากเว้ย อืม แคบหมู กะหล่ำ ของเราพี่น้อง ถือใจครับวะ ใส่ข้าวน้ำมันจังบ่แสบท้อง เรามันก็น่าไก่ ไก่นี่ก็เป็น <coughs> ปิ้งไก่ที่ซื้อมาจากตลาด ซื้อมาไม้ละห้าบาทนะครับ โอ้แซ่บไป อืม โอ้ตักยากเว้ย ใส่มือมันก็น่าพี่น้อง มันก็ตักยากแต่ เนี่ย อืม <coughs> ยุ่งอะไร <laughs> จับหมูกรอบอยู่วะ โอ้เผ็ด <coughs> อยู่ในช่องอัน ครูดูครูดี้อัน Channel ก็จะมีอยู่ ที่ถ่ายคลิปไปก็จะมีหลักๆก็จะมีอยู่สอง รูปแบบนะครับก็จะมี นี่แหละคลิปกิน แล้วก็ cover เพลง <laughs> มีสองอย่างนะครับ ก็จะมีกิจกรรมอย่างอื่นอยู่ พี่น้องก็ค่อยติดตามเบิ่งครับ โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง โอ้ยหิวข้าวดอกนี่ อันนี้บ่แม่น <coughs> บ่แม่นไก่ไม่มีกระดูกเลยครับ ไก่มีแต่กระดูก <laughs> หยำไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอาข้าวปุ้นลงก่อนบัดนี้ เนี่ย อืมติดเว้ย สวยมันก็คักบังกันหน้ามื้อนี้ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราไม่เห็นหยังดอกพี่น้องหาแต่แนวกินครับ คือหาแต่แนวกิน เดี๋ยวเดี๋ยวคนมันเข้ากันเนี่ยนะกัน เนี่ย มาบาดนี้ ลุยต่อ อู้ อืม คุยกับผักเกษตร อ้าขอบคุณไหม แคบหมูมันก็ มันเข้ากันได้เด้พี่น้อง <coughs> กับตำปลา ตำบักหุ่ง สดน้ำมันได้เหรอ อืม นัว ม้วนเลยเส้นเนี่ย มื้อนี้ก็บ่ค่อยเว้าเนาะพี่น้อง ผมบ่ค่อยสังเกตว่าครับว่ามื้อนี้ผมบ่ค่อยเว้าเด้อ ผมหิวข้าวแห้ง <laughs> บ่แม่นหยังดอก อืม โอ้เผ็ด อืมเอา โอ้ยุ่งกับไร หาหมูมากินอยู่ครับแต่ว่า หมูก็กลับบ้านเบิด <laughs> เดี๋ยวแต่เจ้าของนี่แหละอยู่โรงเรียน เอาพี่น้องซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ <laughs> เผ็ดแล้ว ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็กดติดตามกด Subscribe ช่องครูดี้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปนั่นเด้อครับขอบคุณครับ